สบายดีสบายดีลูกค้าทุกคน นี่เด้อมื้อนี้หานสนุกมีครบทุกอย่างเด้อพี่น้องไปอีขานไปตลาดก็มาแวะสนุกแน่ ผักมีหมากใหม่หมากต่อก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย เครื่องเย็นเนาะเครื่องเย็นก็มีครบ มีหลายอย่างเด้อพี่น้อง พวกปลาหมึกพวกไก่พันธุ์ปากน้ำหัวใจยังมีเบิร์ดเด้อหูหมูก็มีเด้อพี่น้อง ไปอีขานนู่เมืองมาแวะสนุกเด้อ วันนี้มาที่พี่ขายเครื่องอยู่นะฮานพอดี โอ้ตู้แซ่มาใหม่พี่น้องใหญ่สะใจสนุกค่ะ จีนเอาตู้แซ่ใหญ่มาให้ ว้าวมาหอดเมื่อวานเดี๋ยวมื้อนี้สิจัดเครื่องเขา เอามันเต็มเต็มๆโหลดเบิง นี่เด้อพี่น้อง อยู่หน้าหานสนุกตอนนี้เนาะ กำลังจัดเตรียมหานใหม่ ถ้าว่าไผอ่าไกลไปไกลมากก็มาแวะ อุดหนุนสนุกได้เด้อพี่น้องเอ้ยปูปลามีครบเด้อพี่น้อง ปลาดุกปลานิ่นเนาะ มีครบทุกอย่างสร้างสร้างจอยกำลัง กำลังจัดเตรียมหานให้สนุกใหม่เด้อพี่น้อง ไปไกลไปไกลมากกับแวะเลยเด้อพี่น้องที่ทางข่าววันใหม่เด้อ เครื่องเย็นเครื่องหยังมีครบเด้อพี่น้อง เครื่องเย็นก็มีครบทุกอย่างเนาะใครที่ว่าลำให้ลำหน้าแล้วก็ หอนหอนๆเนาะเมื่อยเมื่อยๆมาทางพี่ไดเด้อไอตองไอติมเฮามีครบเด้อพี่น้อง ดีโดก็มี ดีโดไทยดีโดน้ำปั่นเนาะแล้วก็ <laughs> มีอย่างหนึ่งมานำเสนอพี่น้องบ่อปลาสนุกเห็ดบ่อปลาใหม่เด้อใครที่ว่าต้องการปลาหน่อยร้ายเนาะมาสั่งได้เด้อพี่น้อง นี่ อยู่ทางเขาไม้เนาะราคานี่เป็นราคา ราคาโอ้แม่นราคาราคาปลาหั่นนะพี่น้องราคาปลาที่ว่าใครสนใจสิสั่งหลายสั่งหน่อยยังหันราคาเป็นกันเองเด้อพี่น้อง มาสั่งสนุกหลายเด้อ สนุกหลายราคาส่งให้ อันนี้คือสวนดอกไม้สวยงามจริงๆงามขนาดพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่า อ่า ตอนแรกสนุกได้ทายตอนเครื่องของที่ว่าสาใสเนาะเพราะว่าซื้อตู้มาใหม่เนาะตู้แซมาใหม่ ใหญ่สะใจดีพี่น้องเอ้ยตู้แซ <laughs> สองเมตรพี่น้อง ความยาวเนาะ ความกว้างเมตรเมตรหนึ่งเนาะยาวสองเมตร ตอนนี้ก็อ่าได้จานหันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ จัดไปค่ะสำหรับก่อนพี่น้องโอ้ยเมื่อยแห้ง สำนี้ก็น่าสิโอเคเนาะพี่น้อง น้องนี่ <laughs> น้องนี่ความตื่นนอน ตอนที่ว่าไม่จัดหาเนาะ นี่อ้าว หลังจากที่ว่าตอนที่ว่ามันสะทรายอยู่เนาะตอนนี้สนุกก็ได้จัดเขาที่กระถาง เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องนั่นก็คือเอื่อยเนาะเพิ่นมาเอาเครื่อง อันนั้นเป็นห้องตัดผมของสางจอยเนาะ เครื่องของเขาก็มีครบทุกอย่างเด้อพี่น้องใครที่ว่าเออสนใจต้องการแนวอะไรก็มาสอกสื่อสองหาหลายเด้อ โอ้ยมาแล้วคุณนายนี่ อ่าสนุกกับสิเดขอจบคลิปสำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ใครที่ว่า เข้ามาติดตามสนุกก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อสิได้เป็นกำลังใจสนุกเนาะเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ บาย อันนั้นซาเล้งคู่ใจสนุกพี่น้อง <laughs>